สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อัปเดตวันหยุดจ้าทุกคน ด่ากันแล้วกับพากันอันดูแลกันให้เก่าได้น้ำตาลพาน้องมาเลี้ยง คุณแม่จะไปเข้าเข้าเข้าบริษัทท็อปไลน์หาคุณพ่อนายห้างนะคะมื้อนี้ ก็จะตามไปพัทยาพ่อบิ๊กอยู่พัทยานะคะ อ่า แล้วทีเนี้ยล่าสุดก็มาเจอน้องคอปเตอร์กับน้องน้ำตาลอยู่อเมซอน
ตามมาทีหลังเพราะว่ามันใช่
ก็เลยว่าเออสุพากันมาจากไหนวะสันนั่งแก๊บมาวะสันเอิ้นแก๊บมาจากนั้นอัน
ใช่ หนาหมู่บ้านในหมู่บ้าน
จากในหมู่บ้านอะไรกันเนี่ยประเทศที่สิออกมาน้ำมัน ซึ่งพอต่อมไปที่เดือดกระบอก
ลืมลืมไม่ว่าลืมว่าหนูยังไม่อาบน้ำมอไซค์ด้วย
นั่งแก๊บกันมาสองคนเอื้อยกับน้อง มอเตอร์ไซค์จ้า หายด่ากันแต่ว่ากะ มันไม่มีอะไรคือมันก็เป็นการจมการเบาของเอื้อยจมให้น้องแม่แม่แม่ให้ลูกจมให้ลูก
ทุกคนนั่นล่ะ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติ
ร่วมกัน
ขึ้นมาจม
ทำผิดเราก็ต้องทำโทษเราก็ต้องตรงจมตรงบนบ่นแล้วก็ต้องฟังด้วยลูกเวลาแม่พูดนะให้ฟังมีสติ
ร่วมนำ
เออ สีสีสีไม่ให้ระบายก็ไม่ยุ่ย มันสิเป็นมีสมาธิ อืม มันนี่แกดาราพี่น้องค่ะบางคนก็ดามงดราม่าใครดราม่าก็เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะบ่ได้สร้างกันเด้บ่ได้สร้างกัน บ่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ เข้ากับเป็นการบอกกันเตือนกันสอนกันอยู่น้ำกันให้บอกกันได้ เอออยู่น้ำกันให้บอกกันได้ซ้ำบัวกับเมียก็มีหายมีด่ามีจมให้กันแน่ก็เป็นเรื่องธรรมดา
บ่เครียดได้ล่ะ
อืม
ฟันบ่ฟัง คุยกันเนาะศูนย์แล้ว
นั่นแหละก็ ทุกคนก็คือครอบครัวคือเก่านะคะครอบครัวเหมือนเดิมอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมฮักกันเออฮักกันที่เก่ากับด่ากันที่เก่าเออ
เดี๋ยวก็ได้อีกกลับบ้านไปตอน
มันก็ได้จมอีกว่าว่าปั้นกับจมไปอืมนี่ก็คือบรรยากาศนะหน้าหมู่บ้านร้านกาแฟ
หน่อย ใช่ค่ะ
เออคุณแม่ก็มากินเพราะว่าถาเวลาในห่างคนจะมาหอด ดึกในจักหน่อยค่ำในจักหน่อยก็เลยว่า ถ้าออกไปช่วงนี้ไงรถก็ติด เพราะว่าคนเลิกเรียน
คนเลิกงานคนเลิก
อืมคนเลิกงานคนเลิกเรียนก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวนั่งกินกาแฟค่ะออกไปออกไปหาคุณพ่อเพราะว่าหนึ่งเรายังไม่ไปสวัสดีปีใหม่คุณพ่อเลยแล้วก็ตรุษจีนก็คือรวบยอดเลยทั้งสวัสดีปีใหม่ทั้งตรุษจีน
ห้าม
อ่าถือโอกาสเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หน้าห้างคุณพ่อที่เราเคารพรักนะคะ เมื่อนี้เขาวางเขากลับไปว่าได้โทรหาคุณพ่อแล้วเสร็จแล้วก็ จะตามไปพัทยาน่าจะถึงดึกหน่อยก็ไม่เป็นไรอืมเพราะว่านี่ลุยกับพ่อบิ๊กก็อยู่พัทยาแล้วไปยังมาตีไปหาหมองพักของทีมงานเพราะว่ามื้ออื่นนี่เขาล่ำสอดแจ้งพรุ่งนี้เรียนสอดแจ้งแม่นบ่เอ่อเลิกตีห้าครึ่งกว่าจะโน่นนี่นั่นกับหกโมงกว่าก็ต้องได้ออก หกโมงกว่าได้ออกกว่าจะไปฮอดพัทยาประมาณเก้าโมงเก้าโมงเราก็เข้าโรงแรมนอนอ่าบ่แม่นว่า เรียนแล้วแล้วเลยเฮ็ดเลยล่นบ่มีหม่องอยู่หม่องนอน เมื่อยก็เมื่อยพอแห้งแล้วไปยังไปหาที่พักยังไปหาขี่รถหาที่พักอีกเสียเวลาอีกเพราะว่ามันหลายคนลูกหลายคนเฮือนพัทยาก็บ่ทันแล้วถ้าแม่นเฮือนแล้วมันก็บ่ยากขี่ของเฮือนแล้วก็แล้วแม่นบ่อ่ามาที่นี่ก็เลยว่านี่ลุยก็เลย
เสียเวลาอีก
จุดประกายว่าบ่ได้ได้นั่งมันต้องไปหาบ้านพักอ่าผู้ใหญ่บ้านกับมือก็ไป นั่งกับไปเบิ่งบ้านเบิ่งหยังพอสรุปแล้วก็ได้โรงแรมแล้วได้รีสอร์ทพักเป็นรีสอร์ทก็เหมาเลยค่ะประมาณเกือบยี่สิบห้อง เออยี่สิบห้อง
งานเราเยอะ
เยอะก็อยู่ด้วยกันทุกคนทั้งแดนเซอร์นักดนตรีนักร้องมืออื่นนี่ก็คือ กองกันอยู่ในรีสอร์ทเหมาค่ะเหมาเลยค่ะมีตัวใดเหมาบ่ชูห้อง อืม ดีบ่ละบ่ดีบ่นี่
ดีมากค่ะ
บ่ได้ให้ไปอะไรเงี้ยเร่ร่อนเลยพี่น้องบ่ได้ไปปูสาดนอนอันใต้ท้องรถเด้
ทีมงานสบายมาก นี่
อืมทีมงานเรามันมีเท่านี้มันก็สามารถที่จะ support ดูแลได้แต่ถ้ามันเยอะสองร้อยสามร้อยก็บ่ไหวได้อค่ะ
ดูแลกันได้ สนิทกันยังปวดหัวอยู่วันนี้
อืมบ่ไหว
แต่คอปเตอร์ไปยังปวดหัวอยู่
เพราะฉะนั้นเราก็มันมันก็สบายใจบ่ถามว่าบอสทำอย่างเงี้ยบอสไม่ได้ลำบากอะไรเออเขาบ่ทุกข์ย้อนดอกเขาเปิดโรงแรมรีสอร์ทให้ทีมงานนอนอืมเขาเลี้ยงตีหน่อยทีมงานนี่ ข่อยก็บ่ทุกข์ย้อนดอก ข่อยก็เลี้ยงอันใดที่เฮาพอ support เฮาดูแลกันได้เฮาก็ดูแลไปแต่ว่าคันกูทุกข์ก็เลี้ยงกูนี่ได้สู
ปวดถูกค่ะ นี่มือนั่น
เออแต่ที่นี่ก็เออสาธุมันหนูบ่แน่นอนหรอกคนเฮานั่นอืมก็ พรุ่งนี้นะคะที่ปราจีนบุรีลำเลียงต่อก่อนวันแรกที่เราจะได้แสดงแบบว่าต่อหน้าผู้คนมากมาย ต่อหน้าเจ้าภาพเจ้าภาพจ้างงานแรกไลฟ์ฟรีค่ะไลฟ์ให้ชมฟรีทั่วโลก
ไลฟ์ฟรีเหรอคะพรุ่งนี้
ทั่วประเทศเลยนะคะ ก็แค่เข้าไปให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้มีความสุภาพนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าไลฟ์สดให้ฟรี
บอกไปก่อน
ถ้าคอมเมนต์บ่ดีบล็อกออกอย่างเดียวค่ะดีดออกดีดออกดีดออกอย่างเดียวเดี๋ยวจะบอกไอ้จุนไว้เลยใครคอมเมนต์ไม่ดีไม่ต้องดูค่ะเชิญค่ะ อืมโอเคนะคะทุกคนวันนี้มาอัปเดตว่าวันหยุดพวกเราทำอะไรบ้างอ่าเฮ็ดอย่างแน่วันหยุดกะหนึ่งอะพวกนี้ไปซักพงซักผ้ากะกายเครื่องมือแล้ว เที่ยชีวิตส่วนตัวมันต่างๆก็เอาโทรศัพท์มาเห็นบ่ เอาโทรศัพท์มาทำทำธุระส่วนตัวซื้อของเข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวอ่าแล้วก็ไป relax ไปทำธุระแล้วแต่ไผถ้าวันหยุดนะบอสจะไม่ไม่ ไม่ไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายกับกับใครทั้งใดๆทั้งสิ้นไม่มีกฎเกณฑ์อะไรใดๆคือให้เขา relax ให้เขาพักผ่อนเมื่อนี้เขาจะไปหาในหานุจีก็ว่าให้นุจีนุนุจีขับให้แต่ว่าไม่เป็นไรบอสขับเองได้เพราะว่าเขาอาจจะมีธุระให้เขาไปเฮ็ดธุระส่วนตัวซักผ้าซักแพรอืมแล้วก็ไป relax ของเขาไปมันเป็นวันหยุดเราก็ไม่อยากที่จะไปกดดันทีมงานคอยก็ขับรถได้เขาบ่ได้มีปัญหาอืมสบายใจไปก็อีตองสองคน สาวตอง นั่งยิ้มไปเปื่อยอยู่นี่ เอออีห่านี่ก็ขับรถบ่เป็นบ่เป็นหยังกูดูแลมึงเอง
อ้าวเหรอ
ไม่เป็นไรเพื่อนกูดูแลมึงได้
ป้าขับรถมาเป็นอีนี่นุ่มจัง
ล่าสุดกับป่วย
แม่ครับมีคนถามว่าทำไมหนูขาวจังเพราะว่าหนูใช้ โลชั่น
โลชั่น
จ้า
โตเกียว
ก็ขาวขึ้นจริงๆนะ แต่ขาวขึ้นผู้ใดไม่อยู่นี่เกลี้ยงขึ้นเบิดไปยิงน้ำตาลแห้งเขียวว่าสั่น
ตรงนี้สวยเหรอ
วันนี้สวยค่ะเป็นสาว โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ